สวัสดีครับผมพสุคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่เต็นท์แก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชอีกเช่นเคยนะครับผมรถพรีเมียมต้องแก้วนงนะครับผมสวยทุกคัน warranty รับประกัน1 ปีนะครับผมเครื่องเกียร์กล่องแก้วนงจัดให้นะครับผมด้านหลังของผมนะครับผมบอกเลยว่าแรงประหยัดน้ำมันคุ้มค่ามากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านหลังของผมเป็นรถอะไร นะครับผมด้านหลังของผมนะครับผมเป็นเจ้า Toyota Camry Hybrid นะครับผมปีโมเดลปี 2013 นะครับผมนะฮะราคาออกมือหนึ่งป้ายแดง1.7 ล้านนะฮะตอนนี้เราเสนอขาย 549,000 บาท ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะฮะผ่อนสบายๆเลยนะครับผมออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับผมดันทุกเคสนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง 1 ปีเต็มนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมจากโรงงานนะฮะเพิ่มความสวยให้กับ body ตัวรถมากยิ่งขึ้นโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับผมโลโก้เป็นสีฟ้านะฮะบ่งบอกว่าเป็นรถไฮบริดนะครับผมอ่ะคู่หน้านะฮะไฟหน้ายังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับผมแต่ไฟ ซีนอนอันนี้จะเป็น daylight นะครับผมให้มา 2 ก้อนเลยนะฮะมีเซ็นเซอร์คู่หน้านะฮะ2จุดซ้ายขวาแล้วก็ไฟตัดหมอกตัดด้วยโครเมียมนะครับผมอ่ะมาที่ด้านข้างนะครับผมด้านข้างเป็นล้อแม็กอลอยเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมปีโมเดลปี 2013 รถระดับผู้บริหารเลยนะครับผมด้านข้าง นี่จะมีโลโก้ไฮบริดติดอยู่นะครับผมและกระจกมองซ้าย มองขวานะฮะมีไฟเลี้ยวติดอยู่คันนี้นะครับผมเป็นกุญแจ Keyless Go นะครับผมเป็นกุญแจ Keyless Go ก็คือว่า คันนี้ดีอย่างหนึ่งผมชอบมากเวลาล็อกรถเนี่ย เขาพับกระจกให้เลยเขาพับกระจกให้ด้วยดีมากผมชอบตรง option ตรงนี้แหละและเวลาเราจะเปิดรถเราก็สามารถสอดมือแล้วก็ดึงได้เลยมัน smooth มากนะฮะไม่มีติดขัดเลยนะครับผมด้านในนะฮะด้านในของเจ้า Toyota Camry Hybrid 2.5 คันนี้นะครับผมนะฮะด้านในเป็นสีเบจสีครีมนะฮะขาวสะอาดนะฮะเบาะไม่มีรอยย่นรอยยับรอยขาดนะฮะและที่สำคัญเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมและเบาะเย็นคู่หน้าเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งดูว่า มันจะใหญ่โอโถงขนาดไหนนะครับผมนี่นะฮะ ก็คือว่ามันใหญ่มากเลยนะฮะขับสบายขับทางไกลไม่เหนื่อยนะครับผมภายในนะฮะเป็นลายไม้นะฮะเป็นลายไม้ตัดกับหนังนะฮะแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะฮะสตาร์ทแล้วมันเริ่ม ready แล้วเงียบมากถ้า จอดอยู่เฉยๆแล้วแบบเราเผลอสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วเราเดินแล้วลืมอ่ะคือไม่รู้เลยว่ามันสตาร์ทเครื่องอยู่เห็นไหม นะฮะพวงมาลัย multifunction นะฮะมีหนังตัดกับลายไม้ออกแบบมาดีไซน์โดย ดีมากนะฮะผมชอบแล้วก็จับ กระทัดรัดกระชับมือนะครับผมมี Cruise Control นะฮะล็อกความเร็วได้นะครับผมแล้วก็มีจอดินมีกล้องหลังนะฮะบลูทูธ DVD ได้หมดเลย นะครับผมแล้วก็แอร์แยก2โซนนะฮะปรับอุณหภูมิได้2โซนนะครับผมม่านหลังไฟฟ้านะฮะเบาะเย็นที่กล่าวไว้คู่หน้าเลยนะครับผมแล้วก็ Eco Mode ขับแบบประหยัดน้ำมันนะฮะ EV Mode ก็คือว่ามันจะใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าปั่นมันจะทำให้เราอัตราสูญเสียน้ำมันน้อยมากนะครับผมแต่ใช้ใน ระยะทางที่ สั้นๆ และไม่เน้นใช้ความเร็วมากจนเกินไป นะครับผมคอนโซลกลางนะฮะคอนโซลกลางเป็นคอนโซลไม้นะฮะออกแบบมาสวยนะฮะไม่มีแตกไม่มีถลอกนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะฮะหัวเกียร์ยังไม่ถลอกเลยนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้เห็นไหมมีเกียร์ D และเกียร์ B เกียร์ B ก็คือว่ามันจะช่วยทำให้เราชาร์จไฟเข้าแบตได้มากขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมคอนโซลกลางก็นะฮะใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยโอเคไม่มีถลอกนะฮะเบาะหนังไม่มีถลอกแล้วก็ด้านข้างเซ็นเซอร์นะฮะเปิดปิดได้นะฮะสบายๆไป เดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะตัวนี้นะฮะเบาะคู่หน้าสามารถ memory ได้ 2 จุดนะครับผมสามารถ memory ได้ 2 จุด ปรับท่าทางและ save เข้าได้เลยมาที่ด้านข้างนะครับผมกระดูกงูนะกระดูกงูเดิมจากโรงงานนะฮะเรากล้าท้ากล้าให้ชมเลยนะฮะดูนะฮะเวลาซื้อรถเราต้องดูทุกอย่างต้องละเอียดนะยิ่งรถมือสองนะครับผมนี่เดิมโรงงานเลยนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะฮะดูนะฮะชี้เลยฮะมาเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่น็อตไม่มีขยับสติกเกอร์ซ่องในรถยังมีนะฮะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานมาดูที่ด้านหลังกันนะฮะด้านหลังนะครับผมกว้างมากเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งดูนะครับผม นี่ด้านหลังก็จะมีแอร์หลังนะครับผมแอร์หลังตัดด้วยลายไม้กระจกออโต้4บานเลยกระจกออโต้4บานมีไฟส่องสว่างด้านหลังนะฮะแล้วด้านหลังกว้างมากนะฮะขนาดด้านหน้าถอยมาลึกมากนะฮะด้านหลังก็นั่งสบายเลยระดับรถผู้บริหารนะฮะราคา 549,000 บาทโคตรคุ้มอ่ะ คือนั่งสบายไปทางไกลจะไปเที่ยวไปทะเลลูกหลานนั่งได้หมดเลยสบายมากพ่อแม่ สบายไม่เหนื่อยนะฮะแล้วก็จะมีช่องลมนะฮะเอาความเย็นจากห้องโดยสารเข้าไปที่แบตไฮบริดนะฮะอย่าเอาอะไรไปปิดนะครับผมมาทำให้แบตมันเย็นด้วยนะครับผมแล้วเจ้า Toyota Camry นะฮะ แบตเหลือประกันอีก 3 ปีนะฮะอีก 3 ปีเข้าเปลี่ยนแบตศูนย์ได้เลยนะฮะรับประกัน 3 ปี แล้วเราก็รับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้อีก 1 ปีเต็มนะฮะโอ้ใจป้ำมากๆเลยกับเจ้า Toyota Camry Hybrid คันนี้นะครับผมอ่ะมาที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็มีโลโก้ Toyota นะฮะเป็นสีฟ้าเหมือนกันเหมือนด้านหน้านะฮะมี Camry Hybrid นะฮะแล้วกล้องหลังเซ็นเซอร์อีก 4 ตัวนะครับผมไฟท้าย ไฟส่องสว่างด้านท้ายก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่ดูแลง่ายราคาถูกนะครับผมส่วนไฟเบรกก็จะเป็นไฟ LED ละเวลาเบรกมันจะติดตรงนี้ 2 ข้าง เรามาเปิดนะฮะสามารถเปิดท้ายได้เลย นะครับผม ด้านหลังนะฮะกว้างขวางนะครับผมด้านหลังกว้างขวางมาดูนะฮะมาดูด้านหลังกว้างขวางนะครับผมนะ รางน้ำฝนเดิมนะครับดูเลยชี้เลยนี่รางน้ำฝนเดิม เดิมนะฮะน็อตไม่ขยับนี่รอยอาร์คเดิมๆเลยนะครับผมฝั่งนี้ก็รางน้ำฝนเดิมนะฮะ สวยๆ นะรถเราไม่มีเกิดอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำแม้แต่ใดๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ตัดต่อด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผม อ่ะฮะ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะฮะปีโมเดลปี 2013 รถใหม่ ป้ายแดง1.7 ล้านเราขายในราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะฮะ จัดได้เต็มทุกคนเลยนะฮะ เครดิตดีนะฮะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับผม ภายในเครื่องนะครับผมโช้คก็เป็นโช้คคู่หน้าก็ไม่ต้องมีเสาค้ำแล้วเปิดแล้วก็มีโช้ค2ตัวเลยนะครับผมโช้คไม่มีเสียไม่มีชำรุดนะฮะเปิดใช้ได้ดีสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะฮะโดยการที่น็อตไม่ขยับนะฮะน็อตไม่ขยับสติกเกอร์อยู่ครบแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือ ทำสีมาแม้แต่ใด ๆ เลยนะฮะก็คานเดิมนะครับคานซ้ายคานขวาแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะฮะคานหน้านะฮะที่มีพลาสติกตรงนี้ปิดอยู่ก็คือว่ายังไม่ได้เปลี่ยนคานนะฮะแสดงว่ารถไม่เกิดอุบัติเหตุหนักนะฮะรถไม่ได้มีเปลี่ยนคานมานะฮะไม่มีชนหนักมารับประกันเลย จากเรารับประกันมา1ปีเลยนะฮะเรารับประกันเครื่องเกียร์กล่อง1ปีเต็มๆจากแก้วนงเลยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับเครื่อง 2.5 ผมบอกเลยแรงมาก ขับติดเท้ามากนะฮะต้องลองนะฮะก็ 095-635-1552 นะครับพระสุคนดีคนเดิมนะฮะถ้าเกิดอยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดไฟแนนซ์โทรมาได้เลย 24 ชั่วโมง หรืออยากจะมาทดลองขับ feel รถเป็นยังไงเข้ามาได้เลยนะครับผมโทรมาเลยนะครับผมพระสุรับสายเองนะฮะราคาเจ้า Toyota Camry คันนี้ 549,000 บาทนะครับผมฝากในอ้อมอกดวงใจด้วยนะครับผมงั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนคันนี้ไมล์71,000อย่าลืมเพราะลืมไปแล้วต้นคลิปนะครับผม <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ